สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าศาลนะคะ หน้าประตูทางเข้าทางออกของศาลเลยนะคะ ตรงนี้นะ
เอาอะไร ขึ้นยัง ขึ้นมา ขึ้นมา
เดี๋ยวรอเขามาให้สัมภาษณ์ นี่แอดมินของเรากำลังจะลงมาแล้วใช่ไหม นะคะ ตอนนี้ช่างตั้มนั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
แก้บ่หายจักตอนเฮาสิมาอีกตอน 2 อาทิตย์ เฮาเจ็บท้อง เฮาบ่สบาย คิดว่าสิมาบ่ได้แล้ว
นี่คือการรายงาน
แต่โชคดีเจ้า
มาแล้วนะคะ สะกิดข่าวหนึ่งช่องใหญ่ที่สุดที่มีมา <laughs> ที่มาที่นี่นะคะ นี่คือช่องใหญ่ที่สุดนะคะ
เท่าแขนครับ
<laughs> เท่าแขนคืออะไร <laughs> คือช่องเหรอ
อ่ะ ช่อง ช่อง
นะ
ครับ นี่ก็คือการรายงานสดนะครับของช่อง 8 นะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้นะคะ
รายงานกันแบบนี้นะครับ
สถานการณ์ข้างในก็คือเราไม่รู้นะคะ เพราะเราอยู่ข้างนอก <laughs> นะคะ แต่ว่าโอ้โห กลุ่มทั้งสื่อนะคะ ทั้งสื่อใหญ่แล้วก็ทั้งยูทูบเบอร์นะคะ ตอนนี้มารอนะคะ รอให้กำลังใจลุงพลป้าแตนกันข้างหน้า ข้างหน้า
ก็ว่าเมื่อเรามาเยอะ เมื่อเรามารอที่หน้าศาล แม่น้อยอยู่ น้อยเบื่อมาก เพราะว่าเป็นอะไรนะ เจ็บมือเหรอ เจ็บมือก็เลยไม่ทำนะ เข้าเหนื่อยนะ
มันน้ำตาไหล
มันน้ำตาไหล ก็มีหลายช่องนะ ถ่ายเราก็มี ถ่ายสวนไปสวนกันมานะครับ เขาถ่ายเรา เราถ่ายเขา ไม่รู้ช่องอะไร
การไลฟ์สดนะคะ
เราก็ทำให้เขาดูนะว่า พวกเรามาให้กำลังใจลุงป้านะครับ ส่วนเรื่องอื่นเราไม่สนใจนะครับ ก็สนับสนุนการเดินทางนะครับ คุณธิดาขอบคุณมากนะครับที่ช่วยให้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ไปโรงแรมนะคะ เราจะเดินทางไปที่โรงแรมกันนะคะ
ไปที่โรงแรมค่ะ
โรงแรมมานะครับพี่น้องเนาะ
เราจะไปแถลงการ
ไปที่โรงแรมชีดมาสกิลแล้ว
โอ้นะครับพี่น้องเราก็จะไปโรงแรมต่อแล้วนะครับ
ป้าจิกไหน
ไปช้าเดี๋ยวสื่อใหญ่ตั้งหลักฐาน
ก็จะไปโรงแรมต่อนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับลุงก็จะออกมาแล้วนะครับพี่เนาะบรรยากาศล่าสุดนะครับ ตอนนี้เนาะ เราก็จะไปโรงแรมต่อนะครับ พี่น้องเนาะ
มีการเหน็บในตามลบเข้ามา
นะครับ FC ตายแล้ว
นี่เห็นไหมตำรวจเนาะ
เลี้ยงลูกคนเดียว
อืม
อ๋อที่เดิมหรือไม่มีที่จอดรถหรอก
การล่าสุดนะครับพี่น้องเนาะตอนนี้นะครับเนาะ
โรงแรมนี้ ที่จอดรถน้อยอยู่
ให้เรานั้นได้มีประสบการณ์ด้วย
ที่เราต้องเจอสาว เจอสาว
ทำ
สาวมากับหนุ่ม
โรงแรมอย่างโรงแรมอย่าง
หนุ่มเกาหลี
รีเวอร์ฟรอนต์โรงแรมเดิม
หนุ่มเกาหลีสวัสดีหนุ่มเกาหลีนะครับ
โอ้สวัสดีครับท่านทนายเนาะ
จิกไหนได้มาสังเกตเน็บไหนจ้ะ
โอริบไนเจ้าคือสุภาพ
เนี่ย
โอ้ไปแล้วนะพี่น้องครับไปทางไหนแล้ว
แต่ นี่
ไปทางไหนเราไปทางไหนเรา
เจ้าคือมาใส่รองเท้าคืออ้ายนี่มันจะเตะได้ไหม
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย มา
มันเอามาอยู่มันลืมใส่เอามาในอยู่ในรถ
มือเปิดหัวไรเกิดขึ้นพี่น้อง
ตอนนี้ช่องแปดกำลังสัมภาษณ์
เกิดอะไรคะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตอนนี้
อะไรขึ้นตอนนี้
ก็ตอนนี้ ช่องข่าวทุกช่องเลยยืนปิดนะ
ปาด พี่น้องเอ
ปิดห้น้าเลยแล้วก็
ย ประวัติศาสตร์นะคะ นี่นะคะ ประวัติศาสตร์นะคะ
ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่โด่งดังนะ
พุ่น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 อยู่พุ่นกอหัวกอหิมเนี่ยมีแมนมัดนะคะ
โอ้มีเยอะมีเยอะเลย
พี่น้อง ค่ะ
เป็นประวัติศาสตร์ที่บอกว่าเราเป็นเซเลบเพราะเราอยากเป็นความจริงเราเป็นเซเลบเพราะเขาให้เป็นนะใช่ไหมเออ
ค่ะ <laughs>
พี่ครับพี่รักโรงแรมนี้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสองท่านสวย
นะคะ โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย
รางวัลจ้า
ตอนนี้นะคะทางแอดมินก็ไปรอที่นู่นแล้วเนาะ ขอยมาถ่ายเอาแต่บรรยากาศข้างหลังนี่จ้ะพี่น้อง นะ
นะครับ
มารอถ่ายแต่บรรยากาศข้างหลังนะคะ
ผมภาค
คือตรงนี้
ภาคร้ายปัจจุบันหนังหินอยู่แล้วครับ
ไม่น่า
ครับลงเบานี่
ไม่
ครับ
นัดไปที่โรงแรมเลย
ว่าหนมือเพิ่นพี่น้องเอ้ยแจกลุง
ก็ แอดชีตออกมาบอกแล้วไง
ใช่นั่นแหละ
ก็ไม่รู้นะ ก็ไปกันแล้วนะ
ไปแล้วไปพูดรอพี่
ไปไปไป
ไปโรงแรมไหมหมิงถ่าย
ริเวอร์ฟรอนต์จ้ะ
ไปคนงามตาลายเป็นตาย่านที่ตายให้นั่งลงตาก่อน
มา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 
ที่เดิมที่เดิม
ไป
ว่าไงโอเคพี่พอลลี่
ไปนู่น
โอเคตามนั้นนะ นี่ก็เป็นจังหวัดนะคะ
50มีบ่ นะคะ เดี๋ยวเราไปที่นู่นกันนะคะ อ้าว แม่นผู้ใดอะนี่ มานำเขาบ่นี่ก็ได้
เป็นยังไง
เป็นจังได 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 ไปโรงแรม จ้านะคะ เออ ไปโรงแรม ไปชวนไป
ไปโรงแรม
เขาเอ้า คือบ่มาซั่นน่ะ
ก็จัง
เขาก็สัมภาษณ์แม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ที่นี่
โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวก็โดน
นะ กำลังนะ กำลัง ตอนนี้นะคะ
มาเบนมา
โอเค
เขาคือว่า
ไหน
ก็รู้อยู่
เก็บภาพ
จะเลื่อน ธุรการด้วยเนาะ เราก็ไม่สนใจเนาะ โอ้โห
นี่นะคะ
ทำแบบนี้ คุณประนอมเนาะ ก็อาจจะทำขนาดทำงานพิพากษาไม่
จ้า
ไม่เสร็จก็ได้เนาะ ก็เลยเลื่อน
FC น้องล้นหลาม
นี่ FC ไผบุ แต่เขาฮู้จักสั่งตาม
ตายแล้ว
อย่าไปเว้าเด้อ FC ผมน่ะ ไปว่า FC ไผบุ แต่ว่าเขาฮู้จักเฮา
ครับผมพอละ พูดนะพี่น้องเนาะ เจ้าหน้าที่แล้วก็ โอ้
อะไรครับ
พูดแล้วครับ
ลุงพลและป้าจงมี
มองครับ พูดแล้ว
มองเฮามาบางนึงนี่ดิ
เออ
มากเลยครับ คุณรัต
คุณมวยรถข่อยนะมาแล้วนะครับ ลุงออกมาแล้ว
เนาะ ใช่ครับ
มาแล้ว มาจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า นะคะ
นะครับ ตอนนี้เนาะ
ทนายฝั่งลุงทำไมไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะว่า
โอ้ย ประวัติศาสตร์สื่อ สื่อเยอะมากพี่น้อง
โอ้ย ฝากสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ทุกคนทุกท่านนะ
เดี๋ยวเฮาถามไปใต้
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะครับ วินาทีลุงออกมานะครับ พี่น้อง FC ทั้งกล้องทั้งอะไรดูเอา ดูเอา พี่น้องเอ้ยนะครับ บ่เคยพบ ไม่เคยพ้อ ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอนะครับ พี่น้อง โอ้ย
สิทธิ์ขับรถบ่นี่ สิทธิ์ขับรถได้นี่
ครับ
<laughs> สามจ้านะจ๊ะ
บอสใหญ่เรามาแล้วนี่บอส
อ้าว
ครับพี่น้อง FC ไปแล้ว ไปแล้วนะครับพี่น้อง
ไป ไป ไปนะคะ
ไปแล้ว ไป ไป ไปก่อนเด้อ
ไป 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 เราก็ไป
ไปแล้วนะครับ
ไปนะคะ ไป ตามไป ตามไป
เราก็จะไปที่
โรงแรม
โรงแรมเหมือนเดิมนะครับ FC ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ